ใช่
เนี่ยเกสรเต็มเลย
ทำไม เออแล้วทำไม
วันนี้เขามีเมนูเด็ดมานำเสนอตัว เอาเกสรมันอะมายำกินกัน
จะไปบ้ามึงกินได้ไงแกสอน
มันกินได้ด้วยวะ
เป็นไร
รู้สึกมึนหัว
อ้าวอ้าว
เออนั่นแหละมึงแดกเข้าไปเดี๋ยวมึงก็รู้จัก
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel วันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าแม่โบนะคะ ไปเจอเมนูแปลกมาก ไม่เคยเจอมาก่อนเลยโยชิออกมา ตายแล้วลูกรองเท้าเหยียบบนที่นอนได้ไงอะ โอเคค่ะทุกคนต้องขออภัยด้วยนะคะ เมื่อกี้โยชิปีนขึ้นที่นอนโดยใส่รองเท้า มาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ พอดีแม่โบนะคะ ไปเจอเมนูอยู่เมนูหนึ่งนะคะ เป็นเมนูโบราณ แม่โบนะคะ วันนี้จะมาชวนพ่อยิ้มทำยังไม่บอกว่าคืออะไร เดี๋ยวไปบอกตอน บอกพร้อมพ่อยิ้มเลยแล้วกันไปดูกันเลยต้องบอกเลยว่าทุกคนหลายๆคนนะคะ 90% ไม่รู้จักเมนูนี้แน่นอน ไปค่ะ ไปหาพ่อยิ้ม ไป
ไปไหน
ทำอาหารกัน
ทำอะไรกินนาวันนี้
วันนี้ ตัวคิดไม่ถึงแน่ วันนี้เขาแอมจีเนี่ย
แอมเนียด
นี่ตัวเดินมานี่เดินมานี่เนี่ยดอกสีชมพูชมพูอ่ะ
เออ
อันนี้คือต้นอะไรอ่ะ ใช่ชมพู่มะเหมี่ยวปะ
อืมใช่
เนี่ยเกสรเต็มเลย
ทำไม เออแล้วทำไม
วันนี้เขามีเมนูเด็ดมานำเสนอตัว เอาเกสรมันอะมายำกินกัน
จะไปบ้ามึงกินได้ไงแกสอน
ตัวไม่เคยไม่รู้อะดิ ไม่เคยเห็นอะดิ เนี่ยเกสรเนี่ยที่มันร่วงแบบเนี้ย ตัวลองกินดิ มันกินได้
จะบ้าเหรอเหม็นเขียว
ไม่เหม็นลองกินก่อน แหม เป็นไง เป็นไง รสชาติเป็นไง
เปรี้ยว
เปรี้ยวใช่ไหม
อีรวยอย่าเหยียบสิลูก
<laughs> นี่แหละเดี๋ยวเราก็ที่เอาที่ไอ้รวยเนี่ยค่ะตรงนี้
ที่เปรี้ยวเพราะเยี่ยวหมาปะเนี่ย
ใช่ ต้องบอกว่าเกสรดอกมะเหมี่ยวนะคะ ตัว
เออ
มันมีสรรพคุณเป็นยาด้วย
คือ ยาระบายเหรอ
ใช่ ช่วยให้เลือดลมไหลเวียนดี
มันจะทำให้หำใหญ่ด้วยไหมอ่ะโอ้ยเด็กเว้น
ไม่ ใช่ มันกินได้แล้วเขางงเลย
ดู ดิถ้างั้นเขาก็เก็บตรงนี้ได้ดิ แล้วมันต้องใช้เท่าไหร่ถึงจะพอเนี่ย
ยำอกไก่
ไม่มีอกไก่อีกอะ
เฮ้ยเขาเห็นโอมี
ไหน
เขาเห็นโอมี
ตัวนี้มันนี่นา โอ้มีอกไก่เหรอนี่ไง
ไปทำยำเกสรดอกมะเหมี่ยว
ด้วยไก่เคฟสิ
ใช่
โอ้โหฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนสรุปว่ามันต้องใช้เยอะขนาดไหนเดี๋ยวไปเก็บก่อนดีกว่า
ต้องบอกเลยว่าที่อื่นอาจจะไม่มีนะคะ เมนูนี้ทุกคนอาจจะทำตามไม่ได้ เฮ้ย ตัวทำอะไร
ก็เก็บบนใบไงมันคงไม่สกปรกมั้ง
เฮ้ย ตัวไม่ฉลาดว่ะ นี่ต้องบอกก่อนว่า
เนี่ยเขาก็เขย่าเขย่า
ส่วนนะคะ พี่โบไปหาข้อมูลมาแล้ว ส่วนที่มันอร่อยนั่นก็คือส่วนที่มันโรยออกมาเอง
เหรอ
มันจะมีรสชาติที่เปรี้ยวกำลังพอดีในการทำยำ
เหรอ เหรอ นี่ไงยิ้ม
นี่นี่ตรงนี้เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยนี่ไง แต่ถ้าเป็นไอ้ตรงที่มันแบบเป็นเกสรตรงนั้นอะมันจะยังไม่ค่อยเปรี้ยวใช่ที่เป็นดอกๆอะมันจะยังไม่ค่อยเปรี้ยว
อันเนี้ยนะ ลองโหเสียดาย เขาบอกเกสรอันนี้มันเอาไปยำกินกันได้ไอโบมันไปดูมันจากไหนก็ไม่รู้
ใครบอกมึง
ไอโบ
มันจะแดกได้มันจะแดกได้อะ
กินได้พ่อ
ฮะ
เขาเป็นเมนูพระราชทานนะ
มันเปรี้ยวเหมือนไอ้นี่เลยเหมือนเนื้อมันเลยอ่ะ
คนโบราณนี่เขาไม่มีอะไรปล่อยให้หลงเหลือนะถ้ามันแดกได้นี่มันสมัยก่อนนี่มันไม่แดงโคนต้นอย่างนี้หรอกนะ
เยียวยังรู้เลยพ่อเยียวบอกเยียวกินได้
พวกมึงนี่มันเด็กรุ่นใหม่นี่กูงงว่ะเนี่ยเกิดมานี่มันก็แดงโคนต้นไปหมดแล้วเนี่ย
คนรุ่นเก่าเขาไม่กินกัน
ก็ไม่รู้ก็ถึงได้บอกว่าถ้ามันกินได้อะมันทำไมเขาจะมาปล่อยให้มันร่วงโคนต้นทำไม
ไปดูต้นนู้นไหม
อันนี้ยังไม่โรยเลย
ไปดูต้นนู้นนี่
เนี่ย
เนี่ยได้แค่นี้เอง
โอ้ยพอแล้วเพราะมันเดี๋ยวมันจะมีส่วนประกอบอื่นอีก
เหรอ
พอแล้วพอแล้วเอาแค่นี้พอ
เอาตรงนู้นอีกหน่อยตรงนู้นอีกหน่อย
ลองดูที่ว่ามันจะกินได้ป่ะ
เฮ้ย
ถ้ามันกินได้ด้วยวะ
เป็นไร
รู้สึกมึนหัว
อ้าวอ้าว
นั่นแหละมึงแดกเข้าไปเดี๋ยวมึงก็รู้จัก
เออโอ๊ย
หายยัง
หายแล้ว
โอเค โอเคทุกคนนะคะตอนนี้เรามาดูอุปกรณ์กันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนี่นะคะก็คือเครื่องยำของเราก็จะมีตะไคร้นะคะพริกสดมะม่วงเปรี้ยวหอมเจียว
อ่ะ โห ผมเจียวด้วย
ที่จริงแล้วต้องมีกระเทียมเจียวแล้วก็มีถั่วคั่วด้วย
อ่ะฮะ อ่ะฮะใส่ไหมใส่ไหมเดี๋ยว
แต่ว่าเราไม่มีเราเอาเท่าที่มี
เหรอเอาเท่าที่มี
เอาเท่าที่มี
คุยของในบ้าน
ตอนนี้ตัวต้องไปเอาไก่มาให้เขาก่อน
โอเคโอเคโอเค
โอกินหมดยัง
โอเค
A few moments later.
นี่ครับ
โอเค
เฮ้ย เขาว่ามันเล็กลงนะตัวนะ
นั่นแหละดิทำไมมันเหลือแค่นี้อ่ะ
เฮ้ยผมว่าไก่มันเล็กลงแล้วเว้ย
ครับตอนนี้พี่โบก็ตะไคร้นี่ก็ซอยแบบปกติใช่ป่ะ
ซอยเหมือนยำตะไคร้เลย นี่นะคะก็คือ
นี่
เกสรชมพู่มะเหมี่ยว
มันเหมือนหมี่ชมพูเลย
เหมือนเลยแต่ว่าเราล้างแล้วนะทุกคนอ่ะ
อันนี้ล้างแล้วพี่ยิ้มล้างแล้ว
นี่เราใส่ไว้ตรงนี้
ไหนไหนไหน
นี่จากนั้นก็คือมะม่วงเปรี้ยว ไก่นะคะ
<laughs> เรียกว่าวิญญาณไก่ว่ะ
นี่ฉีกๆ
ต่อไปก็ซอยพริก
ซอยพริก โอเคทุกคนเราไปทำน้ำยำกันดีกว่า
มันจะแดกได้เหรอวะมันจะแดกได้เหรอวะคนบ้าอะไรวะกินเกสรดอกไม้อีกหน่อยมันไม่เด็ดผักเด็ดหญ้ามาแดกแล้วเนี่ย
ได้สิ
ฮะ
เมนูนี้
ไม่อยากจะเชื่อเลย มันไม่ใช่บ้านใครมีทุกบ้านนะ
ใช่ไม่มีขายในตลาดเลยนะตัว
นะ นี่ตอนนี้ก็ทำน้ำยำ
มา น้ำปลานะคะใส่ลงไป
โอ้
น้ำตาลนิดนึง
นี่โอ้โหไม่นิดนะเนี่ย
อันนี้ไม่ต้องบอก
อ่าฮะ
แล้วก็มะนาว
มะนาว เป็นยังไงบ้าง
กลมกล่อม
กลมกล่อมขอชิมหน่อยสิเดี๋ยวนี้พี่โบทำอาหารอร่อยนะบอกให้
แล้วตัวลองชิมดิ จริงเหรอ
เอออร่อยเลยเห็นไหม
อร่อยไหม ป่ะเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่เครื่องยำกัน
เทรวมคุกๆกินได้เลยอ่ะ
คลุกเลย
อย่างแรก
อย่างแรกนะคะเราจะเอาไก่ลงไปมะม่วงแล้วก็ตามด้วยเกสรเลย
อ่ะฮะ โอ้โห
อุ้ยสีสวยว่ะ
เฮ้ยเหมือนไอ้นี่เลยตัว ผัดหมี่อ่ะ
เออเหมือนเลย
ถ้ามีไข่ซอสไอ้ไข่อ่ะเออ
นะ เท่านี้พอเดี๋ยวช้า
แค่นี้ก็เสร็จแล้วใช่ป่ะ
เสร็จแล้วเราจะใส่
โอ้
หอมเจียวลงไป
โห แล้วก็ใส่จานสวยๆไปเสิร์ฟ
ใช่แล้ว
ให้กับทุกคนได้กินกัน
โอ้พ่อ
ว้าว กรอบถึงชาติหน้าเลย
ไป
สุดยอดอ่ะ
เอาจานมาเร็ว
ใส่จานสวยๆ
โคตรน่ากินน่ะ
และนี่ก็คือผัดหมี่ชมพูในตำนานนะครับให้พ่อชิมอ่ะ
เหมือน ให้พ่อชิมก่อน
พ่อบอกว่ามันจะแดกได้เหรอ
มันจะแดกได้เหรอ
ยำดอกมะเหมี่ยวแม่เคยรู้จักไหม
แม่เคยกินป่ะ
ไม่เคย
ตั้งแต่เกิดมาจนแก่เนี่ย
มันใช่แล้วจะตายห่าอีก
อย่าเจ้าจงอย่าคิดสัว
ไม่เคยรู้
แม่ผัดทิ้งเป็นกระป๋องกระป๋องแบบ
แม่ขนเป็นกระป๋องเลย
นะ
เป็นถังเลยอ่ะโอ้ยมีพริกเยอะว่ะ
แม่ลองชิมดิ
เอาไปทิ้งอ่ะ
ชิมนะ
ชิมเลย
นี่เขาเรียกเอาอิ่มแล้ว เปรี้ยวไหม
เปรี้ยวหรือแพ้ใส่มะนาววะ
ใส่มะนาวนิดนึง
ใส่มะนาวด้วย
แต่อร่อย
อร่อยนะ
อร่อยอร่อย
เอ๊ะจริงๆแม่อย่าโกหกอร่อยนะ
ใช้ได้ ไม่โกหกเห็นหน้าแม่เป็นคนยังไงวะ
คิ้วแม่ชอบโกหกคนอ่ะ
ใช่ไหมที่ฉันเป็นคนแบบนี้
อีลูกทรพี
ที่พ่อบอกว่า
มึงจะแดกได้เหรอวะ
เกสรมะเหมี่ยวพ่อ
หน้าตาให้ชิมให้ชิม
ก็มึงก็กินก่อนก็มึงก็กินก่อนดิ กูไม่มั่นใจหรอก
กินให้พ่อดูก่อนว่ามันกินได้
แม่เขากินแล้ว
ฮะ
นี่
กูไม่เห็นนะกูจะเชื่อมึงเลย
เฮ้ยอร่อยว่ะ
อร่อยไหม
เฮ้ยกินเกสรดินี่
ต้องให้
มันก็ฝาดฝาดนะ
มันก็แปลกไปแบบ
นะ
ไม่เอา
ไม่เอาพ่อกลัวขี้ไหล
พ่อกลัวขี้ไหล
อาชิมชิมชิม
เฮ้ยอะไรอ่ะ
กินได้ครับกินคำใหญ่คำนี้
หน้าตาสวย
แล้วแต่เลย
เฮ้ยหน้าตาดีอ่ะ
แต่ว่าทางที่ดีคือต้องกินแบบรวมๆกันให้มันครบทุกอย่าง
เหรอ หน้าตาดีนะ
อ่ะฮะ
หน้าตาเหมือนผัดหมี่สีชมพู
โคราช
อร่อยดีนะ
นะ
ก็
นั่นเหมือนผลไม้ปะ
เฮ้ยแต่กลิ่นมันยั่วยวนมากเลยอ่ะ
อันนี้คืออะไรใส่กุ้งแห้งเหรอไม่ใช่
มันกินกับเหล้าได้เลยอ่ะ
เออ
มีหอม
อ๋อ
พอ
เจียวด้วย
มันเป็นแค่เล็กๆเป็นเศษๆไงมันเลยไม่ได้รู้สึก
นี่นะคะพี่เยลงับ
เป็นไง
ใช่
เปรี้ยวเปรี้ยว
มันเปรี้ยวจากมะนาวไม่ใช่เหรอ
อร่อยนะแกสอนไม่เห็นฝาดเลย
เออ
มันอร่อยนะ
ไม่ขวาดใครบอกขวาดนะ
กินแล้วมันรู้สึก
แต่ว่ามันหายากไงต้องเป็น
เดี๋ยวลองกินหน่อยนะ
ตามตลาดนัดไม่ใช่ไปที่ไหนแล้วมีคนขาย
อือหือ
ของใครวะ
เกสรอีกเนาะกับแก้มเนาะ
อร่อย
อร่อยนะ
กับแก้มอ่ะ
อืม
พังพัง
อะไรเขาวะ
งงไหม
งง
งงฮะเหมือนกัน
กระปี้กระเป๋าไง
กินเสร็จแล้วรู้สึกกระปี้กระเป๋า
ตอนนี้นะคะทุกคนได้ชิมรสชาติแล้วทุกคนเสียงส่วนใหญ่บอกว่า
อร่อยเป็นเมนูโบราณอ่ะจริงๆเป็นเมนูพระราชทานอย่างที่เราว่าแหละ
เราก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะแล้วบ้านเราอ่ะ
ปลูกต้นมะเหมี่ยวจนต้นแม่งจะตายแล้ว
พ่อกับแม่ยังไม่รู้เลย
ไป EP นี้เราไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน
ใช่แล้ว
EP หน้าเราจะหาอะไรใบไม้มากินอีกก็เดี๋ยวมาติดตามกัน
คลิปเนี้ยเยลบอกมาแล้วเราอ่ะลองมาทำตามดูเราไปดูเฮ้ยมันกินได้เหรอกินได้ทุกคนโอเคไปดีกว่าคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ BO YOSHI Channel วันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากไว้ด้วยนะคะกับน้ำพริกสองแสบแม่โบต้องบอกก่อนนะคะว่าตอนนี้นะคะแม่โบมีแต่แบบกระปุกนี่เลยตรงนี้นะคะราคา119 บาทถ้าซื้อครบ3กระปุกนะคะส่งฟรีไปเลยตอนนี้นะคะแม่โบ ของไม่พอจริงๆเลยนะคะแบบกระปุกเลยไม่มีเอามาให้คนดูแต่ว่าขึ้นรูปตรงนี้ไว้ให้ดูนะคะถ้าใครนะคะอยากจะไปอุดหนุนน้ำพริกแม่โบนะคะอยากลองชิมเข้าไปกดนะคะที่ลิงก์ใต้ description นี้นะคะแม่โบจะแปะลิงก์เพจนะคะน้ำพริกรสแซ่บสองแสบ by แม่โบไว้นะคะโอเคฝากด้วยนะคะเข้าไปอุดหนุนแม่โบนะคะสวัสดีค่ะ